Surprise, motherfucker.
Bounce. Headshot.
Smoke weed every day.
สวัสดีกันด้วยนะฮะ เราอยู่ในรายการ Killer Channel นะฮะ ก็อยู่กับเกมเดิมนะฮะ Mine Blocks นะฮะ 1.26.5 นะฮะ น่าจะใช่ โอเค บ้านเราก็ ตอนนั้นเราจะบอกใช่ไหมฮะ ว่าจะมาต่อเติมบ้านต่อ part ต่อไปนะฮะ เนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะ ผมได้เคลียร์พื้นที่ข้างหลังออกไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสร้างกันต่อเลยนะฮะ หลังบ้านตรงนี้นะฮะ โอเค ฮะ โอเค สร้างกันต่อนะฮะ ก็ชื่อ part มันก็คงจะบอกอยู่แล้วนะฮะ ว่าต่อเติมบ้าน part ที่2นะฮะ อุ้ยอาหารจะหมด เดี๋ยวขอกินอาหารก่อน โอเค เรามีนี่อยู่นะฮะ cooked bacon อะไรสักอย่างหนึ่ง กินก่อน เอามาประทังชีวิต อุ้ยคุ้มว่ะ คุ้มมากเลยนะเนี่ย โอเค ต่อเติมบ้านกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ย ชิบหายไม้หมด ไม้หมด ตายแล้ว ตายแล้ว เจซี่ ไม้หมด เดี๋ยวเราขอไปปลูกก่อน ปลูกก่อน ปลูกชั่วคราว ตรงนี้ปลูกชั่วคราวก่อน เอามาปลูกชั่วคราวก่อน นะฮะ โอเค เอามาปลูกชั่วคราวก่อน โอ้ย นะฮะ ระหว่างที่เรารอต้นไม้โตนะฮะ เดี๋ยวเราก็ทำอย่างอื่นรอไปก่อนนะฮะ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็คุณเปาก็อยู่ด้วยนะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่งนะฮะ นะฮะ มาต่อนะฮะ ก็ตอนคืนนะฮะ ว่ามันก็ตอนคืนไหมฮะ โอเค นอน โอเค ตอนเช้าละ รอต้นไม้มันโตนะฮะ นะฮะ ต้นไม้ไม่โตสักทีหนึ่งนะเนี่ย โอ้ย เรามีกระดูกอยู่ว่า เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามีกระดูกอยู่หรือเปล่า ถ้ามีเราจะได้ เอามาปลูกได้นะ เฮ้ย เอามาใส่ปุ๋ยได้นะฮะ ดูก่อน มีหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ ฝนตก ฝนตก โห รู้สึกบรรยากาศจะไม่เอื้ออำนวยนะนะ ด้านหน้ารู้สึกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ โอ้ย ฟ้าผ่า ด้านหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ก็คือ มีต้นไผ่ปลูกอยู่นะฮะ ตรงนี้เราจะทำเป็นฟาร์มต้นไผ่นะฮะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะฮะ เราก็ได้แต่รอภาวนาให้ฝนหยุดตก และต้นไม้โตสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราข้ามไปกันตอนที่ต้นไม้โตกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ต้นไม้โตแล้วนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ เผาอาหารนะฮะ ต้นไม้ก็โตเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาชิปเมนต์ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าเราได้ทำการปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า โตกี่ต้นนะ นะฮะ โอ้โตต้นเดียวเอง แต่ก็ไม่เป็นไร พอสร้างได้อยู่นะฮะ พอสร้างได้อยู่นะฮะ ก็ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะฮะ พอดีวันนี้ ของมันเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค เราตัดไม้ไปเรื่อยๆ ไม่ถึง ไม่ถึงนะเนี่ย สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค กว่าจะถึงได้ รอสักกูมึนเลยโก นะฮะ ก็นะฮะ เฮ้ย เอาเขาขึ้นไม่ได้อีก เอาชิบหาย โอเค ขึ้นได้ละ โอเค มาคาโบเดนแพงกันต่อนะ นี่นะฮะ มาคาเป็นประตูนะฮะ อะจึบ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 นะฮะ เดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่คราฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วดีกว่าฮะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเคนะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอคราฟเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะก็ เปลี่ยนนะฮะ ชึบชึบ ชึบ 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 โอเค แล้วก็ ประตูสิครับ แล้วก็วางอึ๊บ นั่นแหละ ปิดประตูด้วยปิดประตู เรียบร้อย แล้วทีนี้ โต๊ะครับ โต๊ะครับ วาง เชส วาง เรียบร้อยแล้ว ต่อเติมชั้นแรกด้านข้างนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อเติมบ้านนะฮะ part ที่2นะฮะ รู้สึกฝนจะตกหนักเลยทีเดียวนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นเป็นพิเศษนะฮะ โอ้ยยังไม่ตอนคืนอีกเหรอ โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นเป็นพิเศษนะ ก็ วันนี้ก็ ไม่ว่างนะครับ มีธุระ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Like Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะ Skeleton บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว
Surprise, motherfucker.
Bounce.